สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ออกเดินทางกันอีกแล้ว เรากำลังเดินทางไปบ้านพ่อแม่แฟนที่โอซาก้า ถ้าขับรถก็ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง แต่เรามีน้องหมาพ่วงไปด้วย ก็เลยต้องจอดแวะพักทั้งคนทั้งน้องหมา ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงได้ วันนี้เราก็เลยจะเดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่ พรุ่งนี้เรามีธุระตอนสายๆ ก็กลัวว่าจะเหนื่อยถ้าขับรถเรือเฟอร์รี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะ ไปถึงตรงเวลาแน่นอนและก็ได้หลับสบายๆด้วย เอ้า แล้วเรือเฟอร์รี่ฉันไปไหนแล้วนะเนี่ย นู่นจ้า ยังอยู่ อุ้ย นึกว่าตกเรือแล้วไหมล่ะ นี่ไง อยู่นี่ไงคุณลุงเจ้าหน้าที่ก็มาถามย้ำให้แน่ใจว่าเราจะไปเรือลำนี้ใช่ไหม ไปผิดลำละยุ่งเลยล่ะ พอจอดรถเสร็จ เราก็ต้องเอาเล่มรถไปลงทะเบียนก่อนขึ้นเรือค่าใช้จ่ายของเราก็มีค่ารถที่นำขึ้นเรือ ค่าห้องพัก แล้วก็ค่ากรงน้องหมา พอลงทะเบียนวัดอุณหภูมิ จ่ายเงินเรียบร้อยเขาก็จะให้คีย์การ์ดมาเจ้าหน้าที่เขาหน้าตาน่ารักมากเลยคุณผู้ชมไม่กล้าถ่าย พนักงานเขาก็ดีนะ คอยอำนวยความสะดวกในการนำจอดอย่างดีเลยอะพอเราจอดแล้วเขาก็จะเอาที่กั้นล้อมาล็อกไว้อีกทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้รถเลื่อนไปชนกัน เอาละ เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า อ่ะ ให้เจ้าตัวแสบนำทางไปเลยห้องพักของสัตว์เลี้ยง เขาก็จะแยกออกมาต่างหากจากห้องพักของผู้โดยสาร ห้องพักสัตว์เลี้ยงเขาสะอาดสะอ้าน กว้างขวางมากเลย เรือลำนี้เป็นเรือลำล่าสุดของบริษัทฮังคิวเฟอรี่ ชื่อเซตสึ เพิ่งออกมาให้บริการได้ประมาณปีหนึ่ง ลำก่อนๆนะห้องพักสัตว์เลี้ยงไม่ได้หรูหราขนาดนี้หรอก แต่หลังๆคนเริ่มนิยมพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวด้วยกัน ก็เลยปรับปรุงให้ดีอย่างที่เห็นพอส่งน้องหมาเข้าห้องพักแล้ว ก็ถึงตาเราเองเข้าห้องพักกันบ้างแล้วล่ะ ในเรือเขามีลิฟต์ด้วยนะ หรูหราไปเลยใช่ไหม เอาคีย์การ์ดเปิดประตูแล้ว เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้โห เป็นยังไง Japanese มากๆ สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ ไม่เคยนอนห้องนี้มาก่อนเลยอะ พอเปิดหน้าต่างก็เห็นวิวด้านนอกด้วย หน้าต่างบานใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตรงนี้มีช่องใส่รองเท้า slipper สำหรับใส่เดินในห้องได้ด้วย และนี่เป็นตู้เก็บที่นอน ห้องแบบญี่ปุ่นเนี่ย เราต้องปูที่นอนเอง ทางเรือเขาจะเตรียมไว้ให้สามชุดสำหรับใช้ได้ตามสะดวกเลย ของใช้ส่วนตัวพวกหวี แปรงสีฟัน สบู่ ยางรัดผมก็มีไว้ให้ ทางด้านนี้ก็มีแก้วน้ำ มีน้ำชา มีกาต้มน้ำ แล้วก็ยังมีโคมไฟอีกด้วย ไหนลองเสียบดูซิ แม่ เข้ากับบรรยากาศห้องดีจริงๆเลย ไม้แขวนเสื้ออะไรก็มีให้พร้อม แถมยังมีผ้าขนหนูผืนเล็ก สำหรับไปลงออนเซ็น แล้วก็ยังมีชุดยูกะตะพร้อมสายรัดเตรียมไว้ให้ด้วย เรามาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย ดึกๆไม่ต้องลำบากไปเข้าห้องน้ำข้างนอกเลย เมื่อก่อนเราเคยนอนห้องรวม ต้องไปใช้ห้องน้ำข้างนอก แล้วก็ลืมเอาคีย์การ์ดออกไปด้วย ยืนไว้อะไรอยู่ข้างนอกตั้งนานกว่าจะมีคนมาเปิดให้อ่ะ เนี่ยเนี่ย เราชอบมากเลยอ่ะ เสื่อสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้แบบญี่ปุ่นที่นั่งกับพื้น รู้สึกสบายๆเหมือนอยู่บ้านเลย ใต้ทีวีเขาก็ทำเป็นช่องเก็บสัมภาระได้อีก เรียกว่าใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า สวยงาม เออ แล้วทำไมนอนคืนเดียวของมันเยอะอย่างเงี้ยพาไปชมดาดฟ้ากันบ้าง ตรงดาดฟ้าเนี่ย ลมเย็นๆดูพระอาทิตย์ตก สวยงามมากเลยคุณผู้ชม ตัดกลับมาที่ห้องน้องหมาอีกที ดีใจมาก ได้เวลาให้ข้าวเจ้าตัวแสบแล้ว นี่เราไม่เจอกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เพิ่งชั่วโมงเดียวเองนะ บนเรือเขาก็ยังมีห้องเกมด้วยนะ เผื่อใครอยากประชันฝีมือการกดตู้ ก็มีทั้งตู้สล็อต แล้วก็ยังมีตู้กดของเล่นต่างๆ เราอะฝีมือไม่ถึง ขอผ่านดีกว่า ซื้อเอาน่าจะง่ายกว่า บนเรือเขาก็มีที่นั่งชิลๆหลายที่เลย จะนั่งชมวิวหรือจะใช้ Wi-Fi บนเรือ แต่บอกเลยว่าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำรวม แต่ก็แยกชายหญิงนะ ใครไม่สะดวกอาบน้ำรวมเขาก็มีห้องฝักบัวไว้ให้ไม่ต้องห่วง พออาบน้ำเสร็จ เราก็มาถอยไอติมไปกินที่ห้องสักถ้วยแทนแทนได้แล้ว ตรงนี้เป็นร้านขายของ มีทั้งของที่ระลึก ของกินเครื่องดื่มแล้วก็ของใช้ส่วนตัวก็มีด้วยเอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลาปูที่นอนกันละ ปัญหาของเราก็คือ จะปูที่นอนแนวไหน แฟนเราก็บอกให้ปูแนวขวาง เราก็บอกไม่เอา มันตรงกับประตู เดี๋ยวผีหลอก <laughs> สงสัยจะฟัง The Ghost เยอะไปหน่อย แต่ก็กลัว เราก็เลยบอกว่าจะปูแนวตั้ง แฟนเราก็บอกว่าจะปูแนวขวาง ก็เลยเถียงกันยกใหญ่ เรื่องปูที่นอนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคุณผู้ชม ตกลงควรจะปูแนวไหนกันแน่ แต่ในที่สุดก็ปูที่นอนได้เรียบร้อยอย่างที่เห็น กว่าจะจบเรื่องที่นอนเล่นเอาซะเหนื่อยเลย Wi-Fi ไม่ดี ก็อ่านหนังสือแทนการเล่นมือถือไปละกัน อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม จะบอกว่าบนเรือเนี่ย เขามีอาหารเช้าด้วยนะ ก็มีหลายๆคนมานั่งชมวิวพร้อมกินอาหารเช้าไปเหมือนกับเราด้วย พอกินเสร็จแล้วเราก็ต้องยกไปเก็บเองด้วยนะส่วนตรงนี้จะเป็นห้องชมวิวทางด้านหน้าเรือ ใครอยากนั่งเงียบๆ ก็มานั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยตอนนี้เรือก็จอดเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ขนสัมภาระกลับไปที่รถได้เลยตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าเรือเฟอร์รี่ ในเวลาเจ็ดโมงเช้า แล้วเราก็จะขับรถกลับไปบ้านพ่อแม่แฟนที่โอซาก้าต่อเลย เออ พี่พี่ พี่คะ พี่ จอด จอด จอดหน่อยไหม พี่ พี่คะ จอดหน่อย จอดหน่อย โอ้ย จะให้เดินตามไปถึงไหนเนี่ยพี่ โอ้ย เรื่องแกล้งภรรยาเนี่ย เป็นความสนุกของพี่เขาเลยแหละ โอ้ย ได้ขึ้นสักที โอ้ย ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ